สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ดวงมงคลชีวิตกับผม โหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือโหรวิศวะพารวย ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้วก็ จะพูดเสมอว่า ลองศึกษาหาความรู้ครับในเรื่องโหราศาสตร์ เพราะในวันข้างหน้าผมเชื่อว่าคนที่มาสนใจเรื่องโหราศาสตร์จะลดน้อยลง แต่ถามว่ายากไหม ถ้าเราสนใจจริงๆผมว่าไม่ยากหรอกครับ กฎเกณฑ์เขามีไม่เยอะ เรารู้กฎเกณฑ์ ไม่กี่ข้อเราก็สามารถเป็นนักพยากรณ์ได้นะครับ สิ่งที่ผมทำทุกวันนี้ คือปูทางไว้ให้กับทุกท่าน นะครับ เอาไว้ประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับตัวเอง ในบางสิ่งบางอย่าง อาจจะยาก แต่ให้ฟังบ่อยๆเพลินๆ จะง่ายแน่นอนครับ เราก็มาดูดวงครูดวงที่2นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องสหัชชะ แปลว่าเพื่อน หรือ ญาติที่เป็นพี่น้อง เลือดเนื้อ เชื้อไขพ่อแม่เดียวกัน นะครับ ก็คือช่องสหัชชะ เช่นเคยครับ การเสริมเติมแต่งดวงชะตา มีหลากหลายวิธีหนึ่งวิธีคือ เสริมเติมแต่งด้วยการแก้ที่นิสัย พฤติกรรมของเรา วิธีที่2คือสวมแหวน เพื่อหนุนดวงเสริมดวง วิธีที่3คือการ แก้ที่บริเวณร่างกาย วิธีที่4คือชัยภูมิวิธีที่5คือ ฮวงจุ้ยวิธีที่6คือแซกีวิธีที่7ก็คือ ฮวงซุย จริงๆแล้ว ประสิทธิภาพประสิทธิผลเท่ากันครับเชื่อผมผมยืนยัน นะครับด้วยประสบการณ์ แต่อยู่ที่ว่าคุณไปเจอหมอดูประเภทไหนเท่านั้นเอง คุณไปเจอหมอดูที่แบบเคี่ยวคุณก็โดนหนักหน่อย คุณไปดูหมอดูที่แบบ ก้างก้างกึ่งกึ่งก็ ยังไงยังไงอยู่ดังนั้นเธอบอกว่าคุณศึกษาเองดีสุดครับ ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรแพง อาจารย์ผมสอนเสมอว่าการเรียนโหราศาสตร์เป็นการลงทุนระยะยาวที่ดีที่สุดครับ ลงทุนน้อยแต่ได้กำไรงามนั่นเองดังนั้นก็มาเริ่มกันครับ ช่องสหัชชะ แปลว่าอะไรแปลว่าเพื่อนแปลว่าเพื่อนฝูงแปลว่าพี่น้อง จะเรียกตำแหน่งก็ได้ภพก็ได้เรือนก็ได้ช่องก็ได้นะครับเอ๊ะอาจารย์ทำไมพูดไม่เบื่อเลยซ้ำๆอ่ะ อาจารย์ผมก็สอนแบบนี้ครับซ้ำๆซ้ำๆซ้ำจนเราพูดตามผมได้แสดงว่าคุณเริ่มเก่งแล้ว นะครับไม่ยาก เราก็มาดูครับกฎข้อแรกคืออะไรมาดูว่าตัวเราเองอะลัคนาหน่อยครับเราอะเป็นดาวอะไรดาวคนมีอะไรบ้างมีอาทิตย์มีจันทร์มีอังคารมีพุธมีศุกร์มีเสาร์กึ่งคนกึ่งเทวดามี พฤหัสมีราหู เลข8นะครับมีราหูเลข8ทวยเทพมหาเทพเทวดาจ๋าเลยคือมฤตยูกับ9กับเกตดังนั้นเราเป็นใครดวงนี้ เราเป็นเทวดาจ๋าครับ เป็น5เป็น8ดังนั้น5นับที่ราศีมีน เป็นหัว ตามเข็มนาฬิกามาที่ราศีเมษเป็นเท้านี่ครับเราก็มาดูเมษเป็นหัวขอโทษมีนเป็นหัวเมษเป็นเท้าไล่ลงมาเลย เขาชอบเรียกว่าอนุโลมปฏิโลมนะครับหมุนเข้าหมุนออก นะครับเพื่ออะไรปรุงธาตุ เดินลมปราณฝึกสมาธิก็คือปรุงธาตุเหมือนกัน นะครับ ต่อมาเมื่อเรารู้แล้วเราจะมาดูตำแหน่งเพื่อนมีดาวไหมกฎข้อแรก ไปแล้วกฎข้อที่2เราจะมาเสริมเติมแต่งโดยตาช่องเพื่อนมีดาวไหมไม่มี ไม่มีทำไงอาจารย์ หาสิครับ นะครับ หา ลัคนามาตั้งเป็นลัคนาที่2ไม่มีดาวเล็งครับไม่มีโยกหน้าไม่มีโยกหลังเป็นไรเป็น5กับ8อาจารย์ไม่เป็นตัวเองเหรอเอ้าก็เป็นตัวเองอะตัวเองเป็นเพื่อนตัวเองไง ถามว่าดวงนี้จำเป็นต้องมีเพื่อนไหมไม่จำเป็นครับอยู่คนเดียวได้อยู่คนเดียวโดดโดดได้ไหมได้และดี เพราะอะไรก็เล็งมาเป็นตัวเราไงเราแหละเป็นเพื่อนตัวเองดีสุดครับดังนั้นจำเป็นต้องมีไม่มีมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ในกรณีเราต้องการเสริมอะ สมมุติ เรียนรู้ไปด้วยกัน ดังนั้นเมื่อเราได้5กับ8แล้วก็มาตั้ง เหมือนเดิม ค่ากลางนะครับมีอะไรบ้างฝึกไว้ฝึกด้วยกันมี1มี2มี3ค่ากลางของพระหัสค่ากลางของพระราหูเรามีอะไรมี2มี3มี7อะไรเยอะสุดในดวง ตัดทิ้งครับ น้อยนี่เยอะสุดมีอะไรมี2กับ3ง่ายไหมง่ายนะครับ มี2และมี3แต่กฎข้อต่อมาจันเสียจันตกอริตัดทิ้งครับเหลือ3พระองค์เดียว3พระองค์เดียวตอนนี้เราได้น้ำแล้วอาจารย์อยากได้น้ำแร่จำเป็นไม่จำเป็นมีน้ำอย่างเดียวเลือกไม่ได้แต่ถ้าเกิดเรามี2อย่างอันนี้น้ำแร่อันนี้น้ำดีเราก็เลือกเอาครับเราอยากกินน้ำแร่หรือกินน้ำดีนะครับไม่ต้องบอกกันประเภทนี้นะครับดังนั้นเหลือ3พระองค์เดียว แล้วก็เอา3มาแขวนตำแหน่งนี้ นะครับเราก็มาดูว่าตำแหน่งนี้คืออะไรราศีตุล วิ่งมาครับวิ่งมาสะดือ นะครับหรือ อะไรเอ่ยหรืออะไร สะดือหรือกลางหลัง อยู่ตรงไหนอาจารย์นะครับโอ้โหสะดือครับสมมติว่านี่สะดือเนาะ นะครับ ก็เจาะได้ไหมอย่างที่บอกโจทย์เราบอกว่าแขวน สัก เจาะ สิทธิ์ของคุณเลยเลือกเอาตามที่คุณชอบผมเป็นคนนึงแหละครับไม่สักเพราะว่าเจ็บกลัวเจ็บ แขวนก็พอทุกวันนี้ผมแขวนนะครับผมแขวนตะกรุดมหาลูด นะครับแขวนตะกรุดมหาลูดเดี๋ยวผมจะว่างๆผมจะเอามาให้ดูนะครับตะกรุดมหาลูดดังนั้น เอาไว้ทำไมอาจารย์ก็แก้ดวงอะครับเพราะดวงตำแหน่งสะดือผมไม่ดีผมท้องเสียง่าย ครูบาอาจารย์ว่าเอาตะกรุดไปแขวนลูกแต่เป็นมหาลูดนะครับ ดังนั้นคุณเจาะได้ไหมสักได้ไหมอาจารย์จำเป็นต้องอยู่เป็นสะดือพอดีไหม ไม่จำเป็นครับ เพราะเขาก็บอกว่าด้านหลังก็ได้สมมติเราใส่เข็มขัดนะ อยู่ตรงไหนก็ได้อยู่ขอบนี้ก็ได้อยู่ขอบนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้ได้หมดนะครับขอให้มันอยู่บริเวณสะดือด้านหน้าด้านหลังได้หมดนะครับ คนสมัยก่อนเขาจะใช้ สายสะพาย นะครับหรือสร้อยสังวาลแขวนแบบนี้เลย นะครับแล้วเขาก็จะมาติดไปตรงนี้ครับง่ายไหมสมัยก่อนง่ายครับหรือคนที่เรียนโหรและพราหมณ์นะครับเขาก็จะใช้สายสิญจน์นะครับยาวมา ถึงตรงนี้ ม้วนไปข้างหลังเขาก็เอาไว้ตรงนี้ครับได้หมดโซนนี้ดังนั้น เราลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ อาจารย์มีวิธีอื่นไหมโอ้มีวิธีนี้แหละครับง่ายสุดแล้วครับ แต่ถ้าเกิดเจาะได้ก็เจาะ นะครับ แต่ระวังดาวจรก็พอแล้วก็ดาวอังคารนะอาจารย์เมื่อกี้เนี่ยอาจารย์สอนคลิปที่หนึ่งอ่ะช่องวาสนา อาจารย์ใช้อังคารไปแล้วอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นอังคารอีกอาจารย์ ได้ไหมอาจารย์ ถ้าเกิดเราไม่อยากเสริมดวงเราเรารวยแล้วอ่ะรวยมากๆเราก็ไปเสริมเพื่อนบ้างก็ได้เสริมครอบครัวเราบ้างก็ได้สมมุติ นะครับแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าโอ้ตอนนี้นะอาจารย์ข้าวสารกรอกหม้อผมยังไม่มีเลยนะครับช่วยตัวเองก่อนดีไหมตอนนั้นน่ะ เอ็นดูเราดีสุดครับอย่าเพิ่งไปเอ็นดูคนอื่น นะครับตนและเป็นที่พึ่งของตนดังนั้นสิทธิ์ของเรา นะครับเราจะเป็นผู้เผื่อแผ่ตอนที่เราหลังจากที่เราสบายดีแล้วก็เรื่องของเราได้เหมือนกันไม่ว่ากันโหราศาสตร์มีแต่ได้หรือนะครับ วิธีนึงล่ะมีไหมมีครับ5และ8เป็นอะไร เป็นเทวดาเทวดาขาดอะไรไป ขาด0กับ9 0ใช้ได้ไหมในดวงนี้ตกกะลิใช้ไม่ได้ตัดไปครับเหลืออะไรเหลือ9เอา9มาแขวนตรงนี้ก็ได้ครับ9คืออะไรเรามาดูกันครับ มาแขวน เรามาดูกัน เมื่อกี้ได้อังคารเนาะ อะไรที่ต่ำกว่าสะดือลงไปอันนี้สุ่มเสี่ยงอย่างน้อยก็ต่ำกว่าสะดือ เราก็ ใช้อะไรก็ตามที่มัน เรียกว่า ไม่ใช่ความหมายของมหาเทพอะหรือเทพที่เขาสักการะบูชากันเนี่ยอย่าเพิ่งไปใช้ หนุมานได้ไหมไม่ได้ถ้าเทพนาจาไม่ได้เฮงเจียได้ไหมพญาพิชัยดาบหักได้ไหมไม่ได้ครับดังนั้นเอาที่มันได้ก่อนคืออะไร ตะกรุดได้ไหม ตะกรุดแต่ต้องเป็นสีนะแต่ตอนนี้เป็นประดับคิก กบคางคกกังหัน พลอยสีชมพูโกเมน เสือดาวม้า แกะสลักม้ารูปปั้นเล็กๆได้ไหมได้ครับผม นะครับนี่คือสามารถใส่ได้เพราะว่า ต่ำกว่าสะดือลงไปนะครับ ต่อมาพระเกศเลข9ล่ะมีอะไรบ้างพระศิวลีได้ไหมไม่ได้นะครับห้ามอย่าไปใช้พระสังกัจจายได้ไหมเจ้าแม่กวนอิมได้ไหมพระสีทองได้ไหม กุมารเทพกุมารทองได้ไหมไม่ได้นะครับเลี่ยงได้เป็นเลี่ยง หลวงพ่อทันใจเทพทันใจหลวงพ่อสมหวังไม่ได้เอาเฉพาะได้มีอะไรบ้าง นะครับก็คือ โป่งคาม หินไหมทองทองคำอันเนี้ยได้นะครับ ก็มาแขวนนะครับเพื่อเสริมให้เพื่อนดีญาติเจริญนั่นเองนะครับจริงๆโหราศาสตร์ไม่ยากหรอกครับ ฟังบ่อยๆฟังเพลินๆ ผมจะบอกว่าบางจุดเนี่ย เราต้องให้ความสำคัญ บางจุดเราไม่จำเป็น นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยยกตัวอย่างว่าดวงเมื่อกี้เนี่ย ดาวอังคาร ใช้เพื่อหนุนดวงดวงวาสนาตัวเอง แต่พอจะมาใช้ในตำแหน่งของเพื่อน คิดถึงตามผม สมมุติว่านะผมเป็นเทวดาแล้วกัน ผมมีลูกกอไก่กับลูกขอไข่ ลูกกอไก่ไปเรียนม.เชียงใหม่ลูกขอไข่ไปเรียนม.สงขลาบังเอิญนะครับ มอบตัวพร้อมกัน อาจารย์ พ่อมามอบตัวหน่อยผมไปได้ที่เดียวครับ ดังนั้นเราต้องใช้ผมอ่ะให้ถูกที่ถูกเวลายกเว้นว่า ตอนนี้นะผมไปมอบช่วงเช้าเนี่ยผมมอบตัวลูกที่เชียงใหม่เสร็จเฮ้ยแกลูกรอพ่อตอนบ่ายได้ไหมเดี๋ยวมอบตัวเจ้ากอไก่เสร็จเดี๋ยวพ่อจะรีบบินไปม.สงขลา อันนี้ได้เพราะอะไรเราเสร็จกิจอย่างหนึ่งแล้วเราไปเสร็จทำกิจอย่างหนึ่งอันเนี้ยอนุโลมแต่อย่าเรียกใช้เวลาเทวดาพระองค์เดียวพร้อมกันในสองเวลาอันนี้ไม่ได้อันนี้แหละครับหนึ่งอย่างที่ลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าทำไมแล้วใช้ไม่เกิดมรรคเกิดผลหนึ่งคือ ใช้พระองค์เดียวสองที่สามที่ในเวลาเดียวกันครับ ใช้ผิดที่ผิดเวลาครับผม นะครับ นี่ก็คือหนึ่งเรื่องราวดีๆ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ติดตามฟังเพลินๆ อย่าไปเครียดบางอย่าง บางอย่างต้องเครียด บางอย่างต้องรีบ โหราศาสตร์เครียดไม่ได้ รีบไม่ได้ สบายๆ เชื่อผมแล้วคุณจะอ๋อทันทีนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ